สวัสดีค่ะพี่น้อง เสียงดังจักหน่อยนึงเด้อเพราะว่าเปิดเครื่องดูดอากาศอยู่ มื้อนี้มาทรงผมจะหัวรอทรงผมข่อยหนูเด้อ ตัดผม <laughs> ช่างประจำตัวพี่น้องคะอยู่เมืองนอกนี่นอกจากจะมีหมอประจำตัวแล้วก็มีช่างประจำตัวนะคะ <laughs> รำคาญบ่แม่นหยังดอกผมมันโลนคักโลนแน่น่ะมาอยู่เมืองนอกน่ะ ตัดสั้นไปเลย มามื้อนี้พามากินต้ม ลาวต้มปลาใส่หน่อไม้ดองนะพี่น้องใส่ปลาร้า <coughs> ปลาเป็นปลาทะเลได้เนี่ย บ่มีอันนี้ใส่ไอ้ หยังวะ ใบกะเพราใบกะเพราใส่มันจะหอม ตอนแรกก็ย่างข้าวอยู่แหละปลาหัวปลาทะเล หัวปลาที่ว่าไปตกมาจากหลังบ้านนั่นแหละค่ะ ฝรั่งเขากินแต่เนื้อไงหัวก้างหัวมันก็จะเอาทิ้งอะนะ หนูเสียดาย แล้วมาเก็บเอาไว้ ต้ม ฮ้อนฮ้อน มาเด้อแซ่บๆนำกัน มีหัวปลาแซลมอนแล้วก็หัวปลาอย่างด้วย ตำพริกใส่หน่อยไปมันบ่เผ็ด หน่อไม้ส้มบ่ ได้ต้มน้ำทิ้งแล้วเนี่ยบ่ค่อยส้มนะ หาแนวใส่ก้างปลาก่อน สามีบ่อยู่สามีไปหาหมอ หมอนัดเรื่องแขนเราแหละ ต้มน้ำเดือดๆพี่น้องแล้วก็เอาปลาใส่ มันจะได้บ่คาวแล้วก็ห้ามคน สามีได้คิวฉีดวัคซีนโคโรนาอาทิตย์หน้า ลงทะเบียนพร้อมกันนั่นแหละแต่ว่าสามีได้ฉีดก่อนเพราะว่าสามีอายุหลาย ต้องตำพริกแดงใส่ หลายหลายกว่านี้อีกจักหน่อยให้มันเผ็ด แล้วก็ใส่ใบกะเพรา ใบกะเพราบ่มี ตกปลากินปลา แซ่บ <coughs> เนื้อปลานี่มีขายอยู่เมืองไทยอยู่นะพี่น้อง เคยซื้อกินอยู่ เนื้อมันหวานอยู่จ้ะ หัวปลา เป็นหอดหัวปลานิ่น ไปเฮ็ดเรื่อง ไปยื่นเรื่องวีซ่าตัวใหม่ได้แล้วค่ะ ไปยื่นแล้ว เฮ็ดเอกสารเอง แล้วก็ไปยื่นผ่านไอ้ ผ่านหรือเปล่าก็คงสิผ่านนั่นแหละ เพราะว่าเอกสารที่เราเตรียมไปมันครบ ยื่นแป๊บเดียว คันเราเตรียมเอกสารไปครบอ่ะ วีซ่านี่เฮ็ดวีซ่าตัวใหม่เฮ็ด หลังแต่งงานแล้ว พอเฮาแต่งงานแล้วแม่นบ่ ทางคอมมูนทางเขตเทศบาลที่ว่าเฮาไปแต่งงานนะ เขาก็จะส่งเอกสารการแต่งงานมาที่บ้าน พอเขาส่งเอกสารการแต่งงานมาแล้ว เฮาก็เฮ็ดวีซ่าตัวใหม่ได้วีซ่าตัวใหม่นี่ เฮาก็สามารถอยู่ได้อีก ปีหนึ่ง ปีหน้าพุ่นละถึงจะหมดเพราะว่าวีซ่าคู่หมั้นที่ว่า สาวไทยเฮ็ดขึ้นมาน่ะ มันมีอายุได้6 เดือนแม่นบ่มันก็จะหมดประมาณเดือน6ของปีนี้ พอหมดเดือน6ของปีนี้แล้วก็ต้องต่อวีซ่าตัวใหม่ก็คือวีซ่าที่สาวไทยเพิ่งต่อไปเมื่อวานเนี่ยค่ะตัวนั้นแหละ แล้วก็จะอยู่ได้อีกปีหนึ่ง พอครบปีหนึ่งแล้วก็ต่อทุกปีจนกว่าจะ ครบกำหนดเขานั่นแหละ ถึงจะได้สัญชาตินอร์เวย์ ที่ไหนดู เฮ็ดเอกสารกับสามีก็บ่แม่นเรื่องง่ายดอกค่ะพี่น้องคะต่างคนต่างขี้ลืมเฮ็ดไปโมโหไปโมโหเจ้าของนะ <laughs> ลืมหน้าลืมหลัง <laughs> พอผ่านแล้วมันก็โล่ง เมื่อวานหิมะตกหนักเลยพี่น้อง คิดว่ามันสิเบิดแล้วเพราะว่ามันเบิดหนาวแล้วไง มันเบิดช่วงฤดูหนาวแล้วมันเข้าช่วงจะเข้าฤดูร้อนละ หิมะละลายเบิดแล้ว แดดออกมาชื่นใจแค่บ่กี่มื้อนึงหิมะตกอีกแล้วตกหนักพร้อม เมื่อวานนี่ขับรถไปในเมืองขากลับมาหิมะตกตกอย่างหนักเลยมองข้างทางสองข้างทางบ่เห็นเลย ขาเพราะมันเป็นเบิดหมอกหิมะ มันก็ไปเจอรถบางคันเขาไปเปลี่ยนล้อมาแล้วจังซี่นะ ไปเปลี่ยนล้อเป็นล้อซัมเมอร์ ไปบ่ได้เลยต้องจอดนิ่งบางคันก็ มื่นไถลลงข้างทางจังซี่นะ แต่ว่าอากาศเนาะมันก็บ่แน่บ่นอนบ่ว่าไทยหรือว่าเมืองนอกคือกัน หาก้างปลา แฟนเลาะเอาเนื้อมันแล้วก็เนื้อปลามันก็ยังมีติดอยู่ตรงไอ้กระดูกมันน่ะนะก้างมันน่ะนะ เสียดายไหม เลยเก็บเอามาต้ม ก็พอกินได้อยู่ แต่หนูว่าเนื้อปลาทะเลมันจืดนะพี่น้อง มันจืดมันจังไดดุมันบ่คือปลา นิลบ้านเฮาน่ะปลานิลบ้านเฮามันก็ยังพอมีรสชาติมันบ่ ไปตักมาเพิ่ม กินอิ่มแล้วก็จะใส่ซุปเปอร์แวร์ไว้ แล้วไปแช่ฟรีซ หน่อไม้ดองบ่ค่อยส้มนะ ฮ้อน พุงปลา เนาะ ก้าง บ่แม่นก้างใหญ่ๆเด้ก้าง เอ้ยบ่แม่นก้างน้อยๆก้างใหญ่ๆ ตรงหัวมันก็เนื้อหลายอยู่เด้อพี่น้อง น้ำอยู่บ้านหนูน่ะคันว่าฝนตกน่ะใส่น้ำจากก๊อกก็ได้เลยเด้อ มันขุ่น ถ้าบ้านหนูเจาะน้ำใส่เอง คันว่าฝนตกเนี่ยน้ำขุ่น คันว่าฝนบ่ตกน้ำก็ใสอยู่ กินได้ หน่อไม้ดองอันนี้ไปได้มาจากร้านแขก บ่เปรี้ยว เล่มเอาเนื้อปลา <laughs> ซดน้ำมันมีแฮงจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะเดี๋ยวจะไปทำความสะอาดบ้านต่อ เพิ่งทำความสะอาดชั้นล่างเสร็จเดี๋ยวจะขึ้นไปเฮ็ดชั้นบน บ่ต้องถามเด้อว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดชั้นบนก่อนชั้นล่างบ่รู้คือกัน <laughs> อร่อย ถ้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ มากินต้มหัวปลาทะเลให้เบิ่งซื่อๆพี่น้อง บ๊ายบายจ้า